สำบายดีพี่น้อง
สัมพ่อมันซื้อไก่มาให้ผมเฮ็ด
เออ ของเงิน
อันนี้
ไปซื้อตลาดไทย
นี่แม่กุ้งเนาะ
แม่กุ้งแม่กุ้ง
แม่กุ้งว่าเอาไปอีหลาแน่ว่าซั่นอีหลามากิน
เอาฝากให้อีหลาเห็นอีหลากิน เนี่ยตัวไข่ๆได้อลูกเด้อ
คุณน่ะป้าดเพิ่นว่าเอาตัวใหญ่ๆไว้ลูกสาวแน่ว่าซั่น
เพิ่นบ่รู้เรื่องเด้วันหนึ่งเพิ่นบ่รู้เรื่องเด้
ว่า
อันบัดนี้เราบอกกันอยู่ทั้งหันว่าลุงแม่นนั่นเด็ก เพิ่นดีใจอยู่ในวังตบมืออยู่ทั้งหันนี่
นี่เนี่ยอุ้งยิง เนี่ยให้อีหลานะลูกนี่เด้อ
นี่เด้อแม่กุ้งให้โดยเฉพาะเลยเด้อนี่
ป้าดตัวบักใหญ่
แซ่บนี่แม่กินอิ่มแล้วเนี่ย
เรื่องเมื่อไหร่วันฉินขาดตี
ป้า
มันคือไล่แท้
แม่กุ้งก็มาดีกินแล้วพ่อแม่นมากินว่าซั่น
แม่กินแล้ว
ยศเอาไปให้ลูกสาว
มาลีกินพ่อแม่นบ่กิน ไปแม่ไปขี่รถไปซื้อตลาดไทยพุ่นได้เนี่ย เฮียแตกเฮียแตก
แม่กุ้งซื้อมาบักหลายแต่ว่าแม่นหยังเนี่ย
ซื้อหาโล
พุ่นน่ะ
กินอ้อมหวกบ่ หล่อนกินบ่
นั่งกินหมดค่ะ
มีทั้งแกงขี้เหล็ก
ประโยชน์ แต่ว่ามันเหลียวไปบ่
มีทั้งแกงขี้เหล็กใส่อัน
แม่กุ้งว่าเอาหมกฮวกไปอีหลาน้ำเนี่ยแม่ท่านนี่มันท่านเหลียวท่านได้เฮ็ดว่าซั่น
ท่านได้เฮ็ดเดี๋ยวเฮ็ดเอานี่ไปก่อนเอาพวก
เดี๋ยวเอานี่ไปก่อนเดี๋ยวจะเอาไปให้
จ้า จ้า
อันแกงขี้เหล็กใส่หนังก็มี
ไป
เอาแซ่บค่ะเฮ็ดจังไดนอนนี่นอน
ย่านตั้งเข้าห้องน้ำแล้วเด้อ
จังหวะอยู่ไส
ห้องน้ำก็จักอยู่ไสบุ
อย่ามาเด้อย่ามนี่ รู้สึกเสียวเสียว
เอามาทางไหนบ่หนึ่งเอามาทางนี้
ประยุทธ์เอา เดี๋ยวอึ้งไปสู้ลูกสาว
ไปบัดนี้ของเชี่ยไม่บัดนี้ปาครับ
<laughs> ล่มนี่ล่มทั้งอึ้งทั้งคนนี่ย่างไป พุ่นน่ะเลี้ยวเบิ่งอะสิเลี้ยวเบิ่งแต่ถ้วยอึ้งก็บ่แม่นเด้ ประยุทธ์เอาอึ้งไปสู้ลูกสาวไปส่งลูกสาว ให้พ่อชิตาก็ได้เท่า
อุ้งอิง อุ้งอิง
มันสิเหีย
มองหน้ามาอยู่ได้ซองหน้ามา
เอาไปไหนย่านแล้วบัดนี้
เอ้หน่อยญาติ
สะดวกแล้ว
มันสิเหียเด้อละเท่าน้ำทางนี้
ไม่ได้ให้ออกมาซองหน้ามาเบิ่งอันนี้
เอาให้แม่หน่อยก็ได้
ไม่หน่อยแล้วว่าบาย
พี่แมน
ซองหน้ามาเบิ่งอันนี้
ซื้อต้มอึ่งเอาอึ่งมาให้ต้ม อำนาจต้องขอบคุณลุงอำนาจครับ
พ่อยิตะ มารับไป อุ้งอิง เอียง
อึ้งอึ้งอึ้ง
อันลุงนาดว่า ขามือนะขามือกับป๋องหนึ่งมันว่า อันนี้ของป้ากุ้งเด้อ ป้ากุ้งป้ากุ้งแมน
ของแม่กุ้งแม่กุ้ง แม่กุ้ง
แมนมณีวัน
ปลากุ้งเว้ยปลากุ้งนี่
แม่สิหากุ้งไอ้ไส้นะ อันนี้ของไข่
เอาเถอะ
นี่ก็ได้
โอ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้กำลัง้บุก
นี่ยังวะ
กินนะพ่อเองกินหมกหมกพ่อลูก
ตอนนี้ลาก็กินว่าเบิดแล้วนี่ปื๊ดพุ่นน่ะใคร
อีลานี่แล้ว
เอาถือไว้เดี๋ยว
อีลานี่ละ
อีหลาใดอีหลาใด อีหลาใดอีหลาใด
อีลานี่นะ
<laughs> เฮ้ยสวรรค์ไข่เต็มท้องเลย
มา ที่ได้ซิมน้ำ
อีหลานี่ก็ยังแต่กินก้อนลูกเด้ออีหลานี่ เฮ้ย
แมนแมนแมน
<laughs> ไอ้เจ้าก็เฮ็ดสิเจ้าก็เฮ็ดสิ
ใคร
เนี่ย โอ้โห อึ่งไข่ครับอึ่งไข่
อึ่งไข่อึ่งไข่
พี่อาชิตะครับ
ไม่ลูกสาว
พี่อาชิตะครับผม
กิโลละ 480
ผมอยากได้เสื้อตัวหนึ่ง
ก็ถือกิโลละ600นะ
480ตลาดไทย
มันไข่แหลกอึ่งแหลกแท้วะเบิ่งไป มีแมงวะ
เขาจะแพ็คเลยนะเขาจะแพ็คใส่ถุงนั่นเลยเนี่ย
บ่
ถุงละโล
มีแมงวะ
เออ
ต้องให้พ่อยุทธไปรีวิว
ตามน่ะ
XL XL
แก่มาก
อันไหน
เสื้อเนี่ย
อ๋อเสื้อไม่มีเขาให้มา
ไอ้แก่แก่
แก้ไหน
แก่
แก้เสื้อ
เออแก่
พยาบาล
เออ
มันก็เขาแพ็คคู่นั่นน่ะ
ผู้ใหญ่บ้านมาเมียแม่ติ้งท่านได้อยู่
ให้ผัวบ่ให้เมีย
เออ
เถียงกันตายตัว
ได้อยู่ได้หลังสงกรานต์ให้
บ่แก่มาเลยนี่แก่ผู้ใหญ่บ้านแก่มา
หลังสงกรานต์ให้แน่นอนบ่ต้องห่วง
แก่
จัดให้อยู่แล้ว นี่ก็สิเปลี่ยนเบอร์ให้เรา มันไงพวก
พี่น้องพี่น้องคันเป็นไรสดพี่น้องต้องแก้ให้ผู้ใหญ่บ้านแก้
กำลัง
ได้
กำลังอ้อมหัว
เออหลังสงกรานต์เดี๋ยว
กับแกงขี้เหล็ก
เพราะว่า ตั้งเห็ดอยู่
จ้า
เดี๋ยว200,000 sub ก็ดีดีพอดีก็ดีฝากพานที่มันจะถามราคาครับผมที่เฮ็ดแจกพี่น้องคือกัน ขอบคุณพี่น้องเฮ็ดกัน ที่กด subscribe 200,000 sub ให้
หรือว่าก็เอามาให้ลูกสาว
นักดนตรีเออนักดนตรี
เดี๋ยวสิมีสีสมมาอีก
นักดนตรี
ครับ
จริงๆแล้วว่าเราไม่ได้แพ็คคู่ เออเราต้องไปมันต้องใส่คู่เนาะ
แมนใส่ผู้เดียวก็บ่ได้คือว่าคิดตาว่า
เออก็ฮู้อยู่ว่ามันบ่
ไอ้แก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 ้
ของพยาบาลเลยสิ
<laughs>
เอาของครับ
ปลาเฮา
เอาไปเดี๋ยวนี้ไป
อาจารย์ไปกินข้าว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว บ่ลืมหรอก
จ้า
หลังสงกรานต์เดี๋ยวจัดให้
อันเรื่องผู้ใหญ่บ้านก็แก้ออกแก้
ลูกไรนี่ดิ
มันต้องเอาไฟไปติด อยู่สองเฒ่าพี่น้อง
เขาคือบ่ให้อันนั่นเขาคือบ่ให้เขาอยู่ข้างนอกเขาเราอยู่ได้อยู่ติ
ฮะ อิหยัง
การรถไฟไหม
เป็นหยัง
เขาห้าม
เอาไม่เฮาอยู่บ่
แม่น เขาย่านอันตรายเหรอเรื่องเขาเรื่อง
บ่เป็นหยังดอก
มันเป็นระเบียบ
เฮานั่งอยู่ซื่อ
ของการรถไฟ
พอหยุดย่านตัดลูกสาวบ่ได้กินเอาอึ่ง
เมตติ้งก็ตักเอาแต่ตัว
กับอัน เอาแม่ติ้งก็หาเอาโดนแล้ว
เออของลูกสาวแม่มาติ
เออพิเศษเนาะ
พิเศษ
พิเศษต้องมีไข่เด้
ไข่
ว่าแม่นใส่ไข่พิเศษต้องไข่ใหญ่ๆไข่ใหญ่ๆพี่น้อง
ต้องไข่ใหญ่ๆ มากหลาย
คือโพพยุทธนี่ ป้าดเสียคืองามแท้ได้ใส่ผู้เดียวแท้
ปัดอุ้งยิงขึ้นหน้าบาน
ไปดึงออก
<laughs>
แม่ติ้งคือบ่ได้ใส่น้ำพอหยุด บอกผู้ใหญ่บ้านถอดอยู่แล้วก็บ่ถอด
ลาก ลากขึ้นหน้าบานเลย ผู้ใดหมอนอิงเดี๋ยวนั้น
บ่แม่น
นั่นไหม
บ่แม่น ผู้ใดบุ
แม่นหมอนอิงเลยนะ
บ่นิ่งสิไปหยัง
อันนั้นเป็นทางออก
เขาไปเอาไฟมาแย่งนี่นี่ก็สินั่งโหลดคลิปอยู่นี่
เอามันออกได้
ไปเอาไฟมา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย หูจักกันปะเนี่ย
นะ
หูจักกันอยู่เด้เนาะตะกี้เนาะ
สวัสดีค่ะ
ยังวะ
รู้จักกันอยู่เนี่ยตะกี้นะ
ก็สมัยจะเป็นพระเอกคนนี้
โอ้หลายปีแล้วเนาะกันวางสัน
โอ้ยก็หลายแล้วเนาะ ก็สมัยรถสองแถวพุ่น
ไปจังไหนมาจังไหนบัดนี้
โอ้ผมเห็นงานอยู่พี่แล้ว
รับรวยเลยที่เนาะ
บ่จำเก่าเลย
ซ้ำเก่าเอาว่าแต่มันซ้ำเก่า
เออ
เออแต่มันซ้ำเก่าบ่อยากแก่ของเก่ากันว่านั่นแหละ
เอาอันถ้าผมจำบ่ผิดว่ามันหลานพระเอกการแม่นบ่ฮะ
บ่ครับร้านพยาการนั่น
แม่นบ่วะ
อย่าปากแฮะ
นั่นจังสั่นแล้ว
<laughs>
นั่นแล้วบาด
แม่นอยู่เดิเนาะ
บ่แม่น
แม่นอยู่จ้าแม่นอยู่
แม่น
โอ้ยทั้งสีว่าแม่นนั่นน่ะเพราะว่าจำได้ว่าพี่พรเคยบอก
จ้าแม่น
เออ
จ้า
ว่าไอ้ติงเป็นหลานพระเอกการ
เออ
เออ บ่แม่น
แม่นอยู่จ้าพยุทธละตัว
คนละ
เออเอาอันซุมื้อไอ้เปียกเรายังเฮ็ดวงมีขลาอยู่วะ
แม่น
บ่ครับเศร้าแล้ว
เศร้าหรอบ่
จ้าจ้าจ้า
เอ้า ผู้ใดเฮ็ดอัน แทนเราซุมื้อนี้